มาแล้วไม่บอกกล่าวกับพ่อกับแม่เลยลูกฮะ
เฮ้ย
ก็ อะไรอ่ะ
อุ้ย โธ่
กูจำได้ หลานชาย
เพิ่งเห็นเหรอ
ไอ้คอน
พรไหนอ่ะ
คอนสันจวย
นี่นี่
กู
ไม่ต้องมายุ่งกับสุริยราชันลูกชาย
นี่
ลูก
ฉัน
เอ้า
เขา
ฉันจะลืมอยู่แล้วแกกระซิบ
ไม่เคยไปไหนนะ
ไม่ใช่ ฉันกระซิบอีกชื่อ
อะไรนะ เอาดวงแก้วโทรมาให้โทรด่าสอนรามให้กูเล่น
<laughs>
เอ้ย
ด่ากูเลย
ยังไม่ได้บอกเลย
อืมปิดไมค์อยู่เมื่อกี้
มันไม่ใช่ชื่อนั้น
ฉันนั่งนิ่งๆแล้วจะไม่เล่นละ
อาชื่อสุริยราชัน
ขอเดชะ
ว่าไงลูกทำไมวันนี้กลับมาเร็วจัง
ลูกเรียนจบ กลับมาก็ไม่อยากมารบกวนทั้งสองพระองค์เกรงว่าเดี๋ยวจะเหนื่อยก็เลยเดินทางกลับมาเองโดยที่ไม่มีใบบอก แต่ว่า ระหว่างที่กระหม่อมฉันเดินทางมาที่นี่ เหยียบย่างเข้าสู่ ในแผ่นดินเขมรัตนคร ภาพที่เห็น ทำไมเสด็จพ่อ เป็นองค์พระมหากษัตริย์ เทียบเท่ากับเสด็จแม่ แต่เมื่อสักครู่นี้เสด็จพ่อ ต้องนั่งข้างล่างด้วยพระเจ้าค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
เพราะอะไร
เออคือ
พ่อกับแม่
คือว่า
เพราะ
พ่อกับแม่เขากำลังซ้อมเล่นละครกัน
เออ
เฮ้ย
ใช่ลูก
ใช่ลูก
เสด็จพ่อ
ใช่
เสด็จแม่ซ้อมละครเรื่องอะไรกันมาซ้อมตอนนี้
ก็ว่างๆเหงาๆ
เอา มันเรื่องหนังมันนานแล้วลูกลูก
หนังอะไร
ละครนั่นละคร
เรื่องช่องสามไงช่องสาม
ช่องสาม
อุ้ยนานแล้ว
เออเรื่อง
เรื่องเรื่องอะไรล่ะ
เรื่องไอ้ลายหมอยเลย
เฮ้ย ร้อยไหม
รอยไหม
โอ้ย
ไปดูช่องไหนมา
แต่ว่ามันเก่ามากแล้วลูกคืออยู่ดีๆแม่เขาก็นึกอยากจะ ดูขึ้นมานะลูกแต่หาไม่เจอก็เลยชวนกันเล่นเรื่อง
ก็ เล่นเป็นตัวละครกัน
ใช่ลูก
ใช่เรื่องเรื่องลายอะไร <laughs> ลอยไหม
ลอยไหม
ร้อยไหม
เออ
อืมพ่อมึงก็
แต่ขอเดชะ
ไม่มีอะไรหรอกลูก
ถ้าเป็นเรื่องจริงก็ไม่เป็นไรพระเจ้าค่ะ
เจ็บไหมลูก
แต่กระหม่อมฉัน ได้ยินพวกทหารเขาล่ำลือกัน ลือกันหนาหูนะ เขาบอกว่า เสด็จพ่อเทวัญ กับเสด็จแม่สุนันทินี มิได้เป็นผัวเมียกันจริงหรือเปล่าพระเจ้าค่ะ
ใครลูกสุริยราชัน
เสด็จพ่อ
ทหารคนไหน ที่ลือแบบนั้น ฮะ
นั่นน่ะสิลูก
น่าจับมันมาลงโทษเสีย ลูกอย่าไปฟัง
ถ้า
คำล่ำลือผู้ทหารเนี่ยก็พูดกันไปเรื่อยนะลูก
เสด็จพ่อ
อย่าใส่ใจเลยนะลูกนะ
แต่นี่เป็นคนในทั้งนั้นถ้าเป็นคนอื่นเป็นคนนอกเขตราชฐานก็หมอจะไม่เชื่อเลย
สุริยราชัน ลูกอย่าไปเก็บคำพูดพวกนั้นมาใส่ใจเลยทำให้ลูกคิดมากเปล่าๆลูกเนี่ยควรจะเชื่อในสิ่งที่ลูกมองเห็น
นั่นน่ะสิลูก อืม
นี่ไงลูกเนี่ยเห็นไหม เนี่ยพ่อเนี่ยก็เป็นเมียแม่เจ้าอยู่นี่ไงลูก
แน่
เอ้ย
พูดผิดแล้ว
พ่อแก่แล้วแกก็เลอะเลือนนะลูกนะ
ยังไงพระเจ้าค่ะ
ความจริงแล้วเนี่ยแม่เป็นผัวพ่อ
แน่
เออ
ผิดแล้วผิดทั้งคู่พ่อเป็นผัวแม่แม่เป็นเมียพ่อ
เออ
เออ
แต่ยายบางทียายก็ได้กับพ่อ
ได้
ได้อะไร
ได้อะไร
ได้มาทำงานในห้องส่วนตัว
มั่วไปหมดเลย ขอเดชะ กระหม่อมฉันไม่เชื่อ
ไม่มีอะไรหรอกลูกสุริยะ
เสด็จพ่อต้องพิสูจน์ก่อน
อะไร
ถ้าเสด็จพ่อทำได้กระหม่อมจะเชื่อคำพูดของเสด็จพ่อ
ให้พิสูจน์
สุริยราชัน
เอ้า
ลูกพูดแบบนี้หมายความว่ายังไงให้พ่อพิสูจน์อะไร
ก็ถ้าเป็นผัวเมียกันจริงๆก็ต้องทำได้พุทธเจ้าค่ะ
พิสูจน์อะไรล่ะลูก
ก็เสด็จพ่อกอดเสด็จแม่ให้ลูกดูก่อน
สุริยราชัน
กอดเหรอลูก
เออ
เอ้า
พ่อกับแม่ก็แก่มากแล้วนะลูก
เสด็จแม่
เออ
อย่าทำแบบนี้เลย
เป็นผัวเมียกันนี่คนกันนี้ทั้งนั้นแค่กอดให้ลูกดูทำไม่ได้หรือว่าไม่ใช่ผัวเมียกัน
เออ
ทำได้ลูก
ถึงกอดไม่ได้เนี่ย
ทำได้
เออเออ
ทำได้ลูก
ทำได้ก็กอดสิพุทธเจ้าค่ะ
แค่กอดใช่ไหมลูก
กอดอย่างเดียวก็ได้
สบายมากเลยลูกแม่ก็แค่กอดเนี่ยมันจะไปยากอะไร
กอดไม่ได้ ของเจ้า ของเจ้าเขากอดไม่ได้
อย่างไรนะมึงทำให้ลูกดูเป็นหลายไปอะ
ไม่ได้ กอดไม่ได้ลูก
ทำได้ไป
จะดีเหรอ
นี่
ทำได้ไม่ต้องห่วง
พ่อมึง
อะไร
ก็แค่กอด
อืม
มันจะไปยากอะไรแล้ว
นี่ก็จะให้กอดอย่างเดียวเลย
เอ้า
อ้าว
ก็ทำให้ลูกมันดูไปสิ
จะไม่ให้กอดได้ไงก็อยากเหมือนกัน
อืม
เฮ้ย
อยากอะไร อยากให้พ่อจะกอดจะลูกเออ
พวกไอ้หัว
เออแต่ว่ามันจะน่ารักเหรอลูกสุริยราชันพ่อกับแม่ก็แก่แล้วอายุป่านนี้แล้วจะมากอดกันนะ
เสด็จพ่อ ก็กระหม่อมอยากเห็นเพื่อพิสูจน์ความจริง
อ่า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 ก็ได้ลูกอ่ะเดี๋ยวพ่อ
ก็แค่กอดนะลูกเนาะ
เดี๋ยวพ่อกอดให้ดูนะลูกนะ
ก็ใช่ผัวเมียกันนั้นกอดกันได้สิพระ
อ่ะ
เดี๋ยวตั้งใจดูนะลูกนะ
เจ้าค่ะ กระหม่อมตั้งใจดูอยู่
เอาแล้วนะลูก
เสด็จพ่อทำอะไร
เปล่าลูก
ไม่ต้องไหวแล้ว
กำลังกอดลูกกำลังกอด
เออจะทำอะไรก็ทำสักทีนะเก่งอ่ะ
ขออนุญาต
เอาได้
มาดูนะลูกนี่นี่นี่
นี่นะลูกนะนี่นะ
กอดนะลูกนะนี่กอดแล้วกอดแล้วนี่เห็นไหมลูกนี่พ่อกอดแล้วเชื่อแล้วใช่ไหมลูกสุริยราชัน
อ่าอ่า
กระหม่อมเห็นแล้ว
<laughs> พอแล้วพอ
แต่ก็ยังไม่พอใจ
ฮะ
กระหม่อมยังไม่เชื่อพระเจ้าค่ะ
ยังไม่เชื่อ
แล้วจะเอายังไงอีกอะลูก
ขออีกอย่างเดียว
อะไรอะลูก
ถ้าเสด็จพ่อทำได้กระหม่อมเชื่อเลย
ให้พ่อทำอะไรอีกล่ะลูกฮะ
ก็แค่หอมแก้มเสด็จแม่ให้ลูกดูก่อน
หอมแก้มเหรอลูก
สุริยราชัน
เสด็จแม่
เออ
ไม่ไม่ได้หรอกลูก
เป็นผัวเมียกันหอมแก้มกันเป็นเรื่องปกติ
ไม่
เออ
แต่ถ้าหอมกันไม่ได้
เอาลูกไม่เอาสุริยราชัน
แสดงว่าไม่ใช่ผัวเมียกันสิพระเจ้าค่ะ
เออ
ได้ลูกแค่หอมใช่ไหมลูก
หอมแก้มกัน
ได้ได้ได้แค่หอมแก้มนะลูกนะแค่หอมแก้ม
อืม
มันยากอะไรนักหนา
อืมเอออะไรนี่เอ้ยไม่ได้หรอกแค่กอดก็พอแล้วนี่หอมแก้มทำไม่ได้
ไม่ทำให้ลูกรู้เดี๋ยวลูกสงสัย
ของเจ้าเขา <laughs>
แล้วสิพ่อมึง ดูให้เต็มตาเลยนะลูกนะแค่หอมนะลูก
หอมก็หอมนะลูก
อ่า
ดูนะลูกนะสุริยราชันเดี๋ยวพ่อหอมให้ดู
ก็ผมรอดูอยู่
อ่า
เขินอายเขาไหมเนี่ยคนก็
อายใครคนตั้งเยอะตั้งแยะ
หอมแล้วนะลูก
ขออนุญาต
แต่พ่อทำอะไรอยู่พระเจ้าค่ะ
เออ ไม่มี
ว้ายอะไรลูก
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวพ่อหอมเลยนะ
นะ
ดูนะลูกนี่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 อ่าหันหันนี่ลูกนี่ นี่นะลูกนะหอม
เฮ้ยนี่พ่อมึงอะน่ะ
หายนั่งเฉยๆมึงดิ ไอ้เหี้ยแดกสมองลิงนี่มึงอะ มึงอีกตัวนึงอะ
พูดดีๆแม่ลูกแม่ไม่ดื้อ
พ่อแม่มคนป่าเปล่าวะ ภาษาอะไรเนี่ย
ตีสลังแคนหลุดหมดเลย
อ๋อ ข้าครับ ข้า
หืม
ข้าเตะพ่อพ่อไม่กอด ข้าเอาขี้ออกให้พ่อเนี่ย
ที่ดินที่ดิน
ที่ดิน ไม่มี
พี่โคน
เออนั่นแหละเหมือนกัน
ตั้งแต่พื้นปูนด้วยเหรอใช่ขี้โคลนหรือเปล่า
ไม่รู้มันกันสีเหมือนกันแล้ว
ขี้โคลน
ขี้คน ขี้คนขี้คนไทย
ขอ
โคน
นี่แหละ
ขอเดชะเสด็จแม่กับผมฉันขออภัยด้วย
โอ้ย
เลิกเล่นได้แล้วนะสุริยะราชา
เสด็จแม่เสด็จแม่จ๋า
สุริยะอย่าทำกับแม่แบบนี้
เสด็จแม่รังเกียจลูกเหรอลูกออกจะน่ารักเนี่ย
เออไม่ต้องอ้อนขนาดนี้ก็ได้ลูก
ไอ้หนู
เสด็จแม่ฮะ
หวานเรียกทีดิ
เรียกใครอ่ะ
ไอ้นี่ตีสรุปกูโตทุดงไปแล้วลูก
เดี๋ยวก็มา
ไปปักกดอยู่ตรงนู้นแล้ว
เสด็จแม่
หลวงโตมาตั้งนี่
ลูกเชื่อแล้วว่าทั้งสองพระองค์เป็นผัวเมียกันไม่งั้นจะมีลูกเกิดมาได้ยังไง
เอาล่ะลูก
อย่าเล่นแบบนี้อีกนะลูกนะ
ขอเดชะเสด็จพ่อกระหม่อมเพิ่งเรียนจบมาเดินทางกลับมาก็มีความอยากจะไปพักผ่อน คืออยากจะทูลขอทั้งสองพระองค์ ออกประพาสชนบทสักเจ็ดวันพระเจ้าค่ะ
ก็ดีนะลูกนะพ่อก็เห็นด้วย สุริยราชันร่ำเรียนวิชาเพลงดาบเพลงทวนจนจบสิ้นแล้ว ออกไปใช้ชีวิต จะได้มีประสบการณ์ลูกของพ่อจะได้เก่งขึ้นทุกวันทุกวันไงลูก
แต่
พ่ออนุญาตนะลูกนะสุริยราชัน
กระหม่อมไปมือเปล่าอ่ะก็เกรงว่ามันจะเกิดอันตรายเกิดขึ้นกระหม่อมอยากขอสิ่งของสิ่งหนึ่งจากเสด็จพ่อเอาไว้ป้องกันตัวได้ไหมพระเจ้าค่ะ
สุริยราชัน ลูกต้องการสิ่งใด ขอให้บอกพ่อมาได้เลยลูก
เออ
พ่อน่ะให้เจ้าได้ทุกอย่างอยู่แล้ว เว้นไว้แต่ดาวกับเดือนเท่านั้นที่พ่อน่ะให้ลูกไม่ได้
จริงนะพระเจ้าค่ะ
จริงสิลูก
ถ้าเช่นนั้นกระหม่อมอยากได้ ดาบป่าไพลีพ่ายของเสด็จพ่อได้ไหมพระเจ้าค่ะ
ไม่ได้ เออ
เสด็จแม่
สุริยราชัน แม่หมายความว่า ทรัพย์สินเงินทอง ของสิ่งอื่นมีตั้งมากมาย ทำไมลูกไม่ขอ ลูกรู้หรือเปล่า ว่าดาบเล่มนี้ มันมีความสำคัญต่อพ่อเจ้ามากขนาดไหน แม้ว่าเจ้าขออย่างอื่นดีกว่านะลูกนะ
ดาบเล่มนี้สำคัญกับเสด็จพ่อ
ใช่แล้วลูก
แล้วชีวิตลูกไม่สำคัญกับพ่อกับแม่หรือไงพระเจ้าค่ะ ที่กระหม่อมทูลขอชีวิต ทูลขอดาบเล่มนี้ ว่าป้องกันชีวิตกระหม่อมฉัน ยามประพาสชนบท ถ้าเกิดมีคนล่วงรู้กระหม่อมฉันเป็นใคร มีคนมาทำร้ายกระหม่อมฉัน ถ้ากระหม่อมมีดาบเล่มนี้ติดตัวไปด้วย ไม่มีใครสามารถก้าวก่ายกระหม่อมฉันได้
แต่ว่า
แต่ถ้าเสด็จแม่ เห็นว่าดาบสำคัญกว่าชีวิตลูก ถ้าเช่นนั้นกระหม่อมไม่เอาก็ได้พระเจ้าค่ะ
สุริยราชัน เมื่อแม่พูดทำไมเจ้า
สุนันทินี ไหนๆเธอก็ตัดสินใจมาทั้งชีวิตแล้ว นับต่อจากนี้ไป พี่จะขอเป็นคนที่ตัดสินใจอะไรเองบ้าง
เทวัน
เข้าพักเถอะสุนันทินี
ฉันรู้นะว่าเธอน่ะรักลูก แต่เธอก็ต้องรักลูกให้ถูกทาง ไม่ใช่จะตามใจไปซะทุกเรื่อง ดาบเล่มนี้ เธอก็น่าจะรู้อยู่แก่ใจ ว่ามันได้มีความสำคัญต่อเธอมากขนาดไหน แต่ก็เอาเถอะ ดื้อรั้นทั้งพ่อทั้งลูก ต่อไปนี้ คำพูดของฉันสุนันทินี มันก็คงจะไม่มีความหมาย แต่ถ้าหากแม้นว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นมา อย่าหาว่าฉันสุนันทินี ไม่เตือนกันละกัน
เสด็จพ่อ ทำไมเสด็จแม่ต้องโกรธลูกขนาดนี้ด้วย เสด็จแม่ไม่รักลูกหรือไง ทำไมห่วงแต่ดาบไม่ห่วงชีวิตลูกเลย
สุริยราชันลูก ลูกอย่าเข้าใจผิด คิดว่าแม่เขาไม่รักลูกสิลูก ไม่มีพ่อแม่คนไหน ที่ไม่รักลูก แต่เพียงแค่ว่า ดาบปราบไพรีพ่ายเล่มนี้เนี่ย มันอยู่คู่กายพ่อ มาตลอดทั้งชีวิตนี้ มันก็เป็นธรรมดานะลูก ที่แม่ของเจ้า เขาจะหวงแหนดาบเล่มนี้ แต่เจ้าไม่ต้องห่วงนะลูกนะ อย่างไรก็ตาม ชีวิตของเจ้า สำคัญกับพ่อแม่เสมอนะลูกสุริยราชัน
เสด็จพ่อ
พ่อขอเพียงแค่ว่า ยามใดที่ดาบปราบไพรีพ่ายเล่มนี้ อยู่ในมือของลูก ขอให้ลูกจงรักษาดาบเล่มนี้ ยิ่งชีวิต รับดาบปราบไพรีพ่ายจากพ่อไปลูกสุริยราชัน
เสด็จพ่อให้ลูกแล้ว ขอบพระทัยมากพระเจ้าค่ะ กระหม่อมสัญญาจะรักษาดาบเล่มนี้เท่ากับชีวิตกระหม่อมฉันเลย
จงเก็บรักษามันไว้ให้ดี
ใช่จริงด้วย
เดินทางปลอดภัยนะลูกนะ
กระหม่อมจะรีบกลับมา
แล้วรีบกลับมานะลูกสุริยะ
เก็บไว้ให้
เสด็จเข้าพักเถิดพุทธเจ้าค่ะ
ราชัน
เก็บไว้ให้ดีนะลูกของสำคัญของบ้านเมือง
อ่าไป
พ่อ
ของพ่อ
มาที่นี่
ไปไป
เขา
พ่อ
อะไร
ปลุกดาบให้พระองค์ท่านหน่อย
ไม่เอาไม่อยากเล่นแล้ว
ฉันได้มาแล้ว
เรื่องแก
ที่บ้านเมืองเรามีวันนี้ได้ก็เพราะดาวเล่มนี้นะลูกเก็บไว้ให้ดี
ไปไป
โอ้ยปลุกดาบหน่อย
อะไร
มันมีคาถากำกับเนี่ยตา
มีคาถาพ่อ
ตาเอ้ย
กูก็ไม่อยากเล่นก็จะกูเล่น
เล่นเถอะนานๆจะเล่นสักที
อะไร ฮะนี่ดาบดาบดีของเสด็จพ่อต้องบุกคาถาด้วยเหรอ
ใช่ ถ้าตาปลุกแล้วดวงแก้วโทรมาก็ช่วยตาเลยกัน
โทรทำไมก็ไม่โทรหรอก
นะ ขยันโทรซะด้วย
ทำไม
ท่อง
จับดาบ
อ้าวไปรู้มากแต่แล้วอ่ะ
ไม่ทำอะไรให้ทำอะไรอ่ะ
ไปรู้มากแต่แล้วอ่ะ
เอาพ่อเอาหน่อย
อ่ะท่อง
ช่างหมายเสมอตังพวง ถ้าถวายทอดเสียว่า
อืม
มันเข้ามาจอซอ เข้ามาจอซอ เขาจอซอ
อะไรอะไร
อะไรเนี่ย
เข้ามาจับแน่
อ๋อ
เมื่อกี้ก็บอกแล้วไงว่าจับ
อืม มึงไปรู้มากเลยอ่ะ นะหา
นะหา
ท่องตามว่าตาม
อ่ะ
นะหา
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 นะเหีย
นะเหีย
หนีเมียไปซ่อมรถ
ที่มีเหรอ
อืมเออเชื่อดิ ท่องตามดิ
นะหา
นะเหีย
นะเหีย
นะเฮีย
หนีเมียไปซ่อมรถ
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 นะหา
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 นะหอน
นะหอน
หอน
หนีเมียไปนอนฮอปอิน
มันมีเหรอ
หนี ปลุกดาบเนี่ยจะตื่นแล้วเนี่ย
นะหอน
เออ
หนีเมียไปนอนฮอปอิน
อ่ะ
เออ
นะแหวอีแก้วจับได้
ไม่มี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 
ไม่มีอะไรยังไม่จบเลย
ไม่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 
แม่งดูสิเนี่ย